เดี๋ยวเรามาทำตัว ทิชชู่นะคะ ใช้แทนลูกโฟมนะ เราจะใช้ทิชชู่แบบนี้นะคะ มันจะง่ายกว่า แล้วก็มันจะมีความเหนียวกว่า ขนาดของลูกโฟมที่ใช้เนี่ย ขนาดนะ เราสามารถที่จะเพิ่มหรือลดขนาดก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะหาซื้อได้เนาะ แต่จริงๆแล้วมันซื้อได้ ก็คือซื้อได้ใน Shopee นะคะ แต่ว่าเวลาที่เราซื้อเราจะต้องซื้อจำนวนเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็เราทำใช้เองดีกว่าเนาะ ใช้ทิชชู่นะ พับนะคะ พับครึ่งนะ แล้วก็พับ ทบที่2 ทบที่3แล้วก็4ตัวเนี้ยมันจะได้ขนาดนี้ ตัวขนาดที่เราวัดเป็นวงกลมนะคะครูก็จะใช้ก้นตัวเนี้ย ขนาดเขาก็จะอยู่ประมาณ 4 เซน ดูคลิปให้จบนะคะ แล้วก็ค่อยทำตามนะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ก็คือ1ชั้นตัวเนี้ยก็จะได้เท่ากับดอกตัวนี้ แต่คราวนี้เวลาที่เราได้วงกลมนะคะ เราก็จะต้องมีเขาเรียกว่าตัวที่ไปห่อวงกลมเพื่อที่จะให้มันคุมนะคะ มันคุมนะ ก็จะใช้ตัวเนี้ยพับครึ่งอย่างนี้ใช่ไหม ก็ตัดครึ่งตรงนี้นะคะ เพราะด้านนอกไม่ต้องหนามากนะคะ ถ้าหนามากเดี๋ยวมันจะคุมยากนะคะ ครูก็จะใช้แบบนี้แล้วก็พับทบหนึ่งเท่านั้นนะคะ ชั้นนอกที่เป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะได้สองลูกโฟมนะคะ นี้นะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อน คราวนี้ ถ้าดอกขนาดนี้มันเล็กไปนะคะ อาจจะไม่เท่ากับขนาดดอกบัวตูมที่เราต้องการจะใช้เนาะ เราก็ต้องทำอีกหนึ่งชิ้นนะคะ จะ ดอกเขาเรียกว่าลูกโฟมเนาะจะเล็กหรือจะใหญ่อะมันก็ขึ้นอยู่กับ จำนวนที่เราใช้ จำนวนชั้นที่เราใช้ หรือถ้าแบบเนี้ย พอมาทบกันแล้วอะ มันดอกมันใหญ่เกินไปนะคะ เราก็ใช้แผ่นครึ่งแค่นี้ เนี่ยแผ่นครึ่งที่เราตัดออก ตามความกว้างปกติเนี่ย เราก็ตัดครึ่งนะเราก็ใช้แค่นี้ ใช้แค่นี้นะคะใช้แค่ครึ่งแผ่น แล้วเราก็มาวางทบแบบนี้ก็คือจะทำให้ดูหลายๆอย่างนะคะเพื่อ เราจะ ไปประยุกต์ใช้ได้นะก็จะเอาประมาณนี้ ก็จะได้แบบบางลงมาอีกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าพอทำแล้วอะ ขนาดมันจะได้เท่าไหร่บ้าง นี่นะ อันนี้พูดง่ายๆจะได้อันนี้ เป็น1ชิ้นใช่ไหมอันนี้ก็จะครึ่งหนึ่งสมมติเนาะครึ่งหนึ่ง แบบนี้นะคะ อันนี้มันอาจจะได้ดอกใหญ่เลยหนาไปเราไม่เอาเราไม่ชอบ เราก็หรือว่าเขาเรียกว่าตัวกีบเนี่ย ตัวกีบนะคะมันจะห่อแล้วมันอาจจะเกินอะไรแบบเนี้ย ลูกโฟมมันจะเกินนะ คราวนี้ก้านดอกบัว ก็จะเป็นก้านลวดอันนี้ก็ใช้ลวดที่แข็งนะคะแข็งก็จะขนาด1มิลนะเป็นลวดแข็งเลย เพื่อที่จะเป็นก้านแล้วก็มีลวดนิ่มนะคะลวดที่เราใส่ก้านใบก้านดอกอะไรพวกนี้ลวดนิ่มนะเพื่อที่จะมามัดนะคะ แล้วก็ตัวตัดลวดนะอันนี้ก็สำคัญนะคะ แล้วก็ตัวปืนกาวนะเพื่อที่จะมายิงติดนะคะ แต่คราวนี้เราจะห่อแล้วเราจะห่อเราจะใช้ เข็มถัก เข็มตัวนี้ก่อน มันใหญ่หน่อย อันนี้จะเป็นชั้นเต็มนะ ที่เราทำ4ทบก็มาวางแบบนี้นะคะ แล้วก็ ใส่พร้อมกันดีกว่า เนี่ยนะ ทำให้มันหุบลงนะคะหุบลง เสร็จแล้วตัวนี้ที่เราทำไว้ครึ่งแผ่นนะคะเราก็มาห่อ ก็หุบลงเหมือนกัน เราก็บีบนะคะ บีบ จัดแต่งให้มันเป็นทรงแบบตุมๆอะเนาะ คล้ายลูกโฟมที่สุดนะคะ นี้นะ แล้วคราวนี้เราก็ใช้ลวดนะคะ ลวดเล็กเนี่ย มัด ใช้ได้ ได้ไหม หมายถึงเส้นได้ ก็ใช้ได้นะคะ แต่เนี้ยมันจะแข็งแรงกว่า แล้วมันทำให้เราทำงานง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็บิดไปเลย เนี่ย ตอนนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยนะ เพราะว่า เก็บให้มันดูเรียบๆนะคะ นี่ก็ถอดออกได้เลย แล้วนี้เราก็ตัดให้ชิดเลยนะคะ พอตัดให้ชิดก็จะได้ เนี่ย อันนี้คือ1ชั้นนี้นะคะ อันนี้คือชั้นครึ่งเนาะ ถ้า2ชั้นก็จะใหญ่ไปอีกนะคะ ก็อยากได้ขนาดเท่าไหร่ก็เพิ่มจำนวนชั้นนี่เอา อันนี้นะคะก็ใส่ไปในช่องเดิม ใส่ไปนะ แล้วดึงออกมาหน่อยนึง ดึงออกมานะคะ แล้วก็ใส่กาวเข้าไป แล้วก็ดันมันเข้าไป มันเบี้ยวมันอะไรเงี้ย เราก็ตกแต่งได้นะ การที่ทำแบบเนี้ยลวดจะยังไม่ได้ ลวดกับกาวอะ แล้วตัวดอกยึดติดแบบไม่ 100% นะคะ มันอาจจะมีโอกาสหลุดนะ เพราะลวดตัวนี้จะไม่ค่อยติดกาวสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันจะไปติดกาวตอนที่ว่าเราไปใส่กลีบแล้วเราก็ไปพันก้านนะคะ เนี่ยนะคะ เราสามารถทำ คือครูต้องการขนาดประมาณแค่นี้นะ แต่ตัวกลีบเนี่ยสามารถใช้ลูกโฟมใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ ใหญ่กว่านี้ก็คือทำแบบชั้นใหญ่ๆแบบเนี้ย ชั้นเต็มๆนะคะ 2อันก็จะได้ดอกบัวที่ใหญ่ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาที่คุมอ่ะมันก็ยังมีพื้นที่เหลือนะคะ สามารถคุมได้อีก เพราะว่าอันนี้ครูใช้ไหมพรม5พายนะคะ เป็นเส้นใหญ่ มันขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะจะทำชิ้นงานแบบไหนนะ จะใช้แบบไหนแล้วก็จะใช้ขนาดไหนนะคะ เราสามารถไปปรับได้นะ พอมาอย่างนี้ เราก็จัดการกลีบแรกเลย ทำเหมือนกันกับ ลูกโฟมนะคะทำเหมือนกัน ตอนประกอบกลีบ ปืนกาวก็ เวลาใช้เนาะมันจะต้องปิดแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดถ้าไม่งั้นน่ะ กาวมันจะไหลตลอดเวลามันทำให้ปืนกาวมัน เสียเร็วนะคะ ปิดแล้วก็เปิดปิดแล้วก็เปิดนะเพราะว่าตอนที่เราปิดนะคะปิดปืนกาวนะความร้อนมันก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเวลาที่มาใช้มันจะไม่ร้อนเนี่ยอันนี้ครูก็จะปิด ถ้าไม่งั้น กาวมันไหลตลอด มันทำให้เปลืองตัวกาวแท่ง แล้วก็ทำให้ปืนกาวมันพังเร็ว เนี่ยมันร้อนนะคะมันก็จะไหลตลอด แต่เนี้ยตัวที่มันเกินนะเราก็ จัดการเอากาวติดให้มันห่อ ขนเยอะมาก เดี๋ยวค่อยไป ลนเทียนทีหลัง อันนี้ก็จะปิดรอย ด้านต่อ มันอาจจะไม่เป๊ะๆก็ไม่เป็นไรนะ บางทีเราไม่ต้องซีเรียสกับงานมากนะคะ บางทีมันต้องเป๊ะๆเงี้ย มันไม่จำเป็นนะ แค่ให้มัน นิดหน่อยเนี่ย บางทีมันได้ข้างนึงอีกข้างนึงมันอาจจะไม่ได้เงี้ยก็ไม่เป็นไรนะ กลัวนะคะ กลัวทุกคนจะเครียดเกินไปนะคะ เพราะว่ามีหลายคนที่แบบว่าทำไม่ได้ตามคลิปแล้วจะเครียดนะคะ ก็มาปรึกษาครูว่าเครียดอ๋อก็ไม่เป็นไรให้เราทำให้ได้ก่อนนะ แล้วก็เทคนิคต่างๆ เดี๋ยวเรามาพัฒนาทีหลังนะคะ ให้ทำให้ได้ก่อนนะ กลีบมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมาเขาเรียกว่าโอบ ติดปิดสนิทนะคะ ให้มันเปิดๆหน่อยๆนะ แต่ถ้ามันเปิดมากไปก็ใช้กาวนะคะ ติด แบบนี้นะ เปิดมากไป มันเห็น ชั้นข้างในที่ไม่ค่อยสวยเนาะ เราก็ ใช้กาวปิด นิดนึง ให้มันแค่นี้ก็พอ ให้มันเปิดนิดหน่อยก็พอ เราจะใช้2ชั้น3ชั้นก็ได้นะคะ จำนวนชั้นนี่ แล้วแต่เรากำหนดเลย ติดกาวไม่ต้องเอามาสุดกลีบด้านบนนะคะ เพราะว่า ต้องการให้มันแย้มๆหน่อย เหมือนจะเบี้ยวนะ เดี๋ยวแป๊บ ชั้นสุดท้าย เรียบร้อย พันก้านจะใช้ที2เส้นเลยจะได้ไปเร็วๆ เวลาพันก้านนะคะ เอากาวแหย่จากข้างในออกมาเลยนะ ที่มันเป็นรูๆ แล้วก็เอานี้วางปะเข้าไป มันจะได้ยึดนะคะ ยึด แล้วก็พันลงมา น่าจะพันประมาณ2ชั้นนะคะ นี่นะ ม้วนมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ แล้วก็ม้วนขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่ง ตรงนี้ต้องพันให้มัน เราเหมือนเราจะกดข้างในอะ แปะกาวนะ แล้วก็เอาตัวด้ายไปแปะลงที่เนื้อกาวนะคะ เพื่อให้มันติด แล้วก็ตัดนะ พอตัดก็เอากาวมา แปะอย่างนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็มาดูความเรียบร้อย ถ้าเราไม่ชอบว่ามันอ้าเกิน เราก็มาตกแต่งเอานะ อันนี้ครูจะเป็นแบบแปะติดไปหมดเลย ลูกโฟมขนาดนี้ อันนี้ลูกโฟมเล็กหน่อย อันนี้จะเป็นลูกโฟมที่ครูบอกว่าใช้ชั้นครึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ลองทำดูนะคะ